Slim Keyboard เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริม บางเบาพกพาง่าย ขนาดเล็กแต่เวลาใช้จะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดที่มีขนาดปกติ เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้แต่ไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อไปทำไม เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทั้งในระบบ Android และ iOS เหมาะสำหรับพกพาไปทำงานนอกสถานที่ สำหรับการเชื่อมต่อให้ไปดูที่ตัว Slim Keyboard จะมีปุ่ม Power ให้ใช้นิ้วเลื่อนปุ่มไปทางด้าน On ตรงคำว่า Power จะมีแสงสีฟ้ากระพริบถี่ๆ หลังจากนั้นกดที่คำว่า Connect ค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาที ตรงปุ่มที่แสดงสัญลักษณ์ของบลูทูธก็จะมีแสงสีฟ้ากระพริบถี่ๆ เช่นเดียวกัน ขั้นตอนต่อมานะคะ ที่ขอบบนของโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราใช้นิ้วปัดลงมานะคะ เพื่อหาสัญลักษณ์ของบลูทูธ ใช้นิ้วมือกดที่ปุ่มบลูทูธ ปุ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะคะ แสดงว่ามัน active แล้วค่ะ หลังจากนั้นจะมีข้อความอันใหม่โผล่ขึ้นมานะคะ ให้ใช้นิ้วมือเลื่อนเพื่อดูข้อความที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน คือด้านบนจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยจับคู่เอาไว้แล้วนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นหัวข้อของอุปกรณ์ที่สามารถที่จะใช้งานได้ในขณะนี้ ซึ่งถ้าอุปกรณ์ที่ใช้งานได้ในขณะนี้นะคะ เครื่องไม่สามารถหาเจอได้ ให้เราลองกดดูที่อุปกรณ์เดิมที่เราเคยใช้งานด้านบนนะคะ ถ้าไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ เราเอานิ้วมือของเราเนี่ยปัดที่ขอบบนของมือถือนะคะลงมา แล้วไปกดที่ฟันเฟืองค่ะ หรือไปกดที่การตั้งค่านั่นเอง หลังจากนั้นกดที่การเชื่อมต่อ กดที่คำว่าบลูทูธ หาคำว่าบลูทูธคีย์บอร์ด กดที่ฟันเฟือง กดที่คำว่าเลิกจับคู่ ให้เอานิ้วจิ้มเข้าไป1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นระบบจะจับคู่อุปกรณ์ หลังจากนั้นระบบจะถามว่าต้องการที่จะจับคู่คีย์บอร์ดอันนี้ไหม ให้เราตอบว่าตกลง หลังจากนั้นก็สามารถใช้คีย์บอร์ดคู่กับมือถืออันนี้ได้เลยนะคะ จะเข้าไปใช้กับโปรแกรมใดๆก็ได้นะคะ พิมพ์งานหรือทำรายงานนะคะ เขียนนิยายอะไรได้หมด ข้อสังเกตคือเมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ ตัวไฟสีฟ้าที่กระพริบที่ตัวสลิมคีย์บอร์ดนะคะ จะดับทั้งหมดเลยค่ะ